เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน จะพาไปดื่มและกิน ที่ร้านกิ๊บเก๋ คือร้านบ้านสวนรอยจรัล ร้านกาแฟที่ดูเก๋ ชื่อโบราณ มีความหมายว่า บ้านสวนที่แม่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพ่ออันเป็นที่รัก อยู่ที่แถววัดตูม ตำบลบ้านใหม่ จังหวัดอยุธยา หาไม่ยากเลย ที่นี่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา ท่ามกลางธรรมชาติโปร่งโล่งสบาย ชิลมาก ร้านมีสีขาวแบบน่ารักน่ารัก มีสระน้ำตรงกลาง มีเก้าอี้หวายให้นั่งแบบสบายๆ อารมณ์แบบชิลมากเลยที่นี่ นั่งจิบกาแฟหรือเครื่องดื่ม กิ๊บเก๋มาก แล้วก็มีสถานที่ที่ให้เรานั่งพักผ่อนกลางทุ่งนา ใต้บรรยากาศต้นไม้ โอ้ย มัน โอ้ย จิ๊บเจ๋มาก สุดยอด สุดยอดมาก อาหารก็อร่อย เค้กมะพร้าวอร่อยมาก แล้วก็ยังมีที่เล่นๆให้สำหรับเด็กๆนะครับ มีเล่นทราย สไลเดอร์ ม้าโยก ว้าว ไปกันเลย ถ้าว่างอยุธยานะครับ บ้านสวนรอยจรัล เนี่ย ตรงนี้สวยมาก ชอบมานั่งกัน จิ๊บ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  สองคน โอ้ย ดู โอ้ มีความสุขมากเลย ถ้าไปกันที่นี่นะครับ อย่าลืม อย่าลืมไปกัน อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นี่เค้กอันนี้อร่อยมาก อร่อยจริงๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ติดตามด้วย เราจะพาไปเที่ยวที่แบบ โอ้ เก๋ไก๋ชไนเดอร์ ที่นี่ต้องไปเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงพาเที่ยวที่ร้านบ้านสวนรอยจรัลเพียงเท่านี้นะครับ แล้วโอกาสหน้าจะพาไปที่แห่งใหม่ที่สุดยอดสุดยอดทั่วไทยเลยนะครับ อย่าลืมติดตามเรากันได้นะครับ สวัสดีนะครับ